ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะนางน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไล่อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับช่วงนี้ก็จะเป็น พระย่อยๆนะผมมาแบ่งปันนะครับราคาเบาๆนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับโอเคผมเริ่มทิ้งแรกเลยนะผม ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะผมเนี่ย เนื้ออัมปาก้านะผม อันนี้ก็ออกปีสี่เก้านะผมเนี่ยที่ระลึกพิธีอัญเชิญ หลวงพ่อโสธรนะผมเนี่ย ไปสมโภชที่สนามหลวงนะผมเนี่ย เนี่ยสมโภช องค์จำลอง หนึ่งร้อยแปดนิ้วนะผมเนี่ยณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะผมเนี่ย ถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับเนี่ยอีกรุ่นหนึ่งนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จ เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวนะผมเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้านะผม ทรงครบรอบ หกสิบปีนะผมเนี่ยในปีสี่เก้านะผม เนี่ย พระพุทธโสธรนะผมเนี่ยหรือหลวงพ่อโสธรนะผมเนี่ยที่ระลึก เนี่ยอัญเชิญนะผม ณพิธีท้องสนามหลวงนะผม เนี่ยในปีสี่เก้านะผมครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย เห็นเนื้อปากกาสวยๆเลยนะผม เนี่ยครับ พี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยพิธีพุทธาภิเษก เนี่ยถึงเก้าวันเก้าคืนนะผมเนี่ย โดย พระสงฆ์ ทั่วประเทศนะผมเนี่ยเจริญพระพุทธมนต์นะครับกว่าหมื่นรูปนะผมเนี่ย เนี่ยเป็นพิธีเฉลิมฉลององค์หลวงพ่อโสธรนะผมถือว่าเป็นพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะผมเนี่ย นะมณฑลสนามหลวงนะครับในยุคนั้นนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยปีนี้ก็แบ่งปันที่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยผ้าดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพระงามนะผม เนี่ยวัดศิรินจันทนิมิตรนะผมเนี่ยจังหวัดลพบุรีนะผม เนี่ยปีสองห้านะผม อันนี้ก็ถือว่า เป็นพิธีดีเหมือนกันนะผมเนี่ยปีลึกนะผมเนี่ย เนี่ยหลวงพ่อพระงามนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยออกปีสองห้านะผมเนี่ยถือว่าเหรียญก็ยังสวยอยู่นะผม เนี่ยวัดศิรินจันทนิมิตรนะผมเนี่ยจังหวัดลพบุรีนะครับ เนี่ยรุ่นฉลองสองร้อยปีนะผมเนี่ยกรุงรัตนโกสินทร์นะผม เนี่ยในปีสองห้านะผม เนี่ยถือว่าเป็นพระดีนะผมเนี่ยครับ เนี่ยพิธีดีพิธีใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยพิธีเฉลิมฉลอง กรุงรัตนโกสินทร์นี่ก็ เนี่ยทางวัดเนี่ยหลายวัดทั่วประเทศนะผมเนี่ยได้สร้างเหรียญเกจิคาจารย์และ เนี่ยเป็นเหรียญพระพุทธนะผมเนี่ยที่ร่วมปลุกเสกในพิธีนะครับรุ่นฉลองสองร้อยปีกรุงรัตนโกสินทร์นะผม เนี่ยถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะผมเนี่ยในยุคนั้นนะผม เนี่ย นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพระงามนะผมเนี่ยวัดศิรินจันทนิมิตรจังหวัดลพบุรีนะผมปีสองห้านะครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านะครับพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเหรียญก็ถือว่ายังสภาพสวยอยู่นะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัตินะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นเหรียญ กระไหลทองนะผมเนี่ยเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับหลวงพ่อศรีสุวรรณนะผม เนี่ยหลังหลวง พ่อดำนะผมเนี่ยวัดใหญ่ศรีสุพรรณ เขตธนบุรีกรุงเทพนะผม เนี่ยนี่น่าจะเป็นรุ่นสองนะผม นี่ครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับถือว่ายังสวยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยหลวงพ่อศรีสุวรรณนะผมเนี่ยครับ ด้านหลังก็เป็นเนี่ยครับ หลวงพ่อดำนะผมเนี่ย วัดใหญ่ศรีสุพรรณนะครับเนี่ยเขตธนบุรีกรุงเทพนะผม เนี่ยครับ กระไหลสวยๆอยู่นะผมพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เนี่ยผ้าดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะผมเนี่ยครับ วัดมหาธาตุวรวิหารนะผมเนี่ยจังหวัดเพชรบุรีนะผม เนี่ยออกปีหนึ่งแปดนะผม เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเหรียญดีปีลึกนะผมเนี่ยปีหนึ่งแปดนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญพระพุทธศักดิ์สิทธิ์นะผมนะ ของชาวจังหวัดเพชรบุรีนะผมเนี่ย อีกองค์นะครับที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยกระไหลทองเดิมๆเก่าๆแห้งๆนะผม เนี่ยหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะผม เนี่ย ถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะผมของชาวจังหวัดเพชรบุรีที่ลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยครับ ด้านหลังก็เป็นยันอย่างนี้นะผมเนี่ยครับ ถือว่ากระไหลยังสวยๆอยู่นะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นผ้าดีปีลึกนะผมเนี่ยราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผมองค์นี้ก็แบ่งปันเท่านะผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม กับข้าวไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอ้ยผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม